สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นฮานอยกาชาดนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ เมื่อวานนะครับก็ถือว่ายังมาตัวเน้นตัวเจาะอยู่เนาะน่าจะหลุด1รอบนะครับ ถ้ารวมตัวเด่นเนาะ VIP ไม่มานะครับเมื่อวาน กาชาดนะครับ ผมให้3กับ9นะครับผลที่ออก818กับ99เนาะมาเลขเบิ้ลนะครับใครรูดที่9เข้าไปที่99นะครับ ฮานอยพิเศษให้3กับ6ผลที่ออก9 4 3 7 5นะครับ ของเรา43ไม่มีเนาะ6ไม่มา ใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่43นะครับมาเด่นรองเนาะรอบนี้ ฮานอยปกตินะครับให้8กับ3ผลที่ออก99781นะครับของเรารอบนี้3ไม่มาเนาะใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่81ตรงๆเน้นๆนะครับ VIP นะครับให้9กับ5นะครับผลที่ออก186กับ81นะครับพี่เนาะในรอบนี้ก็ ไม่มานะครับหลุดไปเนาะ แนวทางสลับกันนะครับพี่เนี่ย97ผมให้ฝั่งนี้เนาะถ้าเกิดผลรอบเนี้ย มาฝั่งเนี้ยเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะ81กับ86เนาะ นะครับ ก็ VIP หลุดนะครับเมื่อวานนี้ไม่มาเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางก็แอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆ กาชาดนะครับวันนี้ให้ไปที่เลข3กับเลข7รูดไปที่ เลข3นะครับ31 38 39 71 78 79 3ตัว7 3 1นะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษผมให้ไปที่เลข6กับเลข7นะครับ สายรูดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลข6นะครับผม62 63 64 72 73 74นะครับ3ตัว7 6 3นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับกาชาดกับฮานอยพิเศษเนาะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆขอให้ปังๆนะครับ อีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP ฮานอยปกตินะครับพี่ๆปกติผมให้ไปที่เลข9กับ เลข3นะครับสายรูด ให้ไปที่เลข3นะครับ35 37 38ก็จะเขียน95นะครับหรือจะมา93เนาะ เอาเป็นว่าเขียน93ก็แล้วกันนะครับ93 97 98นะครับพี่ๆ3ตัวให้ไปที่9 3 5นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะฮานอยปกติ ฮานอย VIP นะครับ VIP ผมให้ไปที่เลข5กับเลข1นะครับพี่5กับ1เนาะ รูดไปที่1นะครับ16 17 19นะครับ51 56 58นะครับ3ตัว516นะครับ ตัวเน้นนะครับ16 19 58นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทาง4ฮานอยของเราวันที่6นะครับมีนาคม 2568 ก็ขอให้แนวทางนะครับเฮงๆปังๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ